ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาล 2 ค่ะ ดิฉันนางทิพวรรณโทบุตร ครูโรงเรียนบ้านวังชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ได้จัดห้องเรียนคุณภาพทั้ง 3 ด้านนะคะ ห้องเรียนน่าเรียนรู้ คุณครูสอนดี นักเรียนมีสมรรถนะนะคะ โดยด้านหน้าห้องเรียนนะคะ ได้เพิ่มเติมพื้นที่สีเขียว ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยมีการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเด็กๆนะคะ หมุนเวียนกันในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ในด้านของการดูแลสิ่งแวดล้อมจากที่โรงเรียนแล้วก็นำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ โรงเรียนบ้านวังชัยของเราก็จัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ด้วยการใช้แนวคิดมอนเตสซอรี่บริบทสพฐ ค่ะ มีตารางกิจวัตรประจำวันเพื่อให้ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจ ได้รู้ว่าในแต่ละวันของเด็กๆนะคะทำกิจกรรมอะไรบ้าง และภายในห้องเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการจัดประสบการณ์ให้เด็กเป็น4หมวดนะคะ ได้แก่ หมวดชีวิตประจำวัน ก็จะมีสื่ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้เด็กได้ช่วยเหลือตนเอง ตลอดจนช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ และหมวดประสาทรับรู้ค่ะ เป็นสื่ออุปกรณ์ที่ให้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสในการเรียนรู้ต่างๆนะคะ และมีหมวดภาษาด้วยนะคะ ค่ะ และอีกด้านนี้ค่ะ เป็นหมวดคณิตศาสตร์นะคะ จะเห็นว่าสื่ออุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีลักษณะให้เด็กจับต้องได้นะคะ เรียนรู้จากรูปธรรมไปสู่นามธรรมก็คือสัญลักษณ์หรือตัวเลขนะคะ ค่ะ ส่วนในด้านของคุณครูสอนดีนะคะ ดิฉันก็ได้จัดทำเอกสารประจำห้องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกสุขภาพของนักเรียนเอง การวิเคราะห์ผู้เรียน และที่สำคัญเลยนะคะ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยนะคะ ซึ่งเราก็มีการวิเคราะห์ออกแบบหลักสูตรนะคะกำหนดหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 นะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูก็มีการผลิตสื่อค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นสื่อที่ส่งเสริมในด้านของภาษานะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ นอกจากครูผลิตสื่อแล้วนะคะ ก็จะมีสื่อที่นักเรียนนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดทำนะคะ ก็ยกตัวอย่าง นะคะ นี่คือสื่อนะคะ หุ่นนิทานนะคะ แล้วมีการจัดทำแฟ้มผลงานนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเด็กๆของเรานะคะ มีความสามารถ ในการพัฒนาตนเองนะคะ ตลอดจนให้ผู้อื่นได้ชื่นชมผลงานนะคะ ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ทั้งรายบุคคล นะคะ แล้วก็รายกลุ่ม ตลอดจนเกียรติบัตรต่างๆนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าเด็กๆมีความตั้งใจร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะคะ ส่วนในด้านของนักเรียนมีสมรรถนะนะคะ จะเห็นว่า เด็กๆนะคะทำกิจกรรมด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็น เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นร่วมกับผู้อื่นได้ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของอนุบาลนะคะ การเล่น จะเกิดการเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อนะคะที่ครูได้จัดทำยกตัวอย่างเช่น สื่อ ICT นะคะ ค่ะ แล้วก็สื่อตามห้องเรียน มีสีสันที่สวยงามนะคะ ก็จะดึงดูดความสนใจอยากรู้อยากเรียนของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กวัยอนุบาลนะคะ เป็นวัยที่ช่างสังเกต ช่างสนใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการ นะคะประเมินพัฒนาการผู้เรียนเพื่อส่งต่อข้อมูล ให้กับผู้ปกครองนะคะ เพื่อนำไปปรับปรุง และพัฒนาการของเด็ก เพราะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเด็กปฐมวัยของเรา ซึ่งเราจะต้องพัฒนาการ ทั้ง 4 ด้านนะคะ ก็คือทั้งด้าน ร่างกายอารมณ์จิตใจสังคม สติปัญญา เพื่อให้เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านวังชัย บรรลุตามมาตรฐานคุณลักษณะ ที่พึงประสงค์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ